ต่อไปเรามาดูวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องกันค่ะ มาเริ่มที่วิธีการแปรงฟันนะคะ วันนี้มาสอนวิธี Modify Bass Technique ค่ะ โดยวิธีการแปรงฟันนะคะ ควรแปรงฟันอย่างเป็นระบบ โดยเริ่มจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายก็ได้ค่ะ โดยฟันก็จะมีหลายด้าน เพราะฉะนั้นเราควรที่จะแปรงฟันให้ครบทุกด้านค่ะ ขอเริ่มที่การแปรงฟันบน การแปรงฟันบนทั้งทางด้านแก้มและด้านเพดานปาก โดยใช้วิธีการขยับปัด ให้เอียงแปรงสีฟันเข้าหาเหงือกประมาณ 45 องศา ให้ปลายขนแปรงอยู่ในร่องเหงือก ออกแรงขยับไปมาเป็นระยะทางสั้นๆ 10 ครั้ง บิดข้อมือแล้วปัดแปรงลงไปทางด้านปลายฟันอีก 10 ครั้ง ขยับแปรงต่อไปทีละไม่เกิน 1 ซี่ฟัน ทำเช่นนี้จนครบทุกซี่ฟัน ทั้งทางด้านแก้ม และด้านติดกับเพดานปาก ด้วยวิธีการเดียวกันค่ะ ในฟันหน้าบนด้านติดกับเพดานปาก ใช้วิธีการตั้งแปรงขึ้น ให้ขนแปรงอยู่ในร่องเหงือก แล้วใช้วิธีขยับแปรงขึ้นลง อย่าลืมแปรงด้านบดเคี้ยวของฟัน โดยขนแปรงตั้งฉากขยับไปมา เป็นระยะทางสั้นๆ 4-5 ครั้งค่ะ การแปรงฟันล่าง ด้านแก้ม ด้านลิ้น และฟันหน้าด้านริมฝีปาก โดยใช้วิธีการขยับปัด ให้เอียงแปรงสีฟันเข้าหาเหงือกประมาณ 45 องศา ให้ปลายขนแปรงอยู่ในร่องเหงือก ออกแรงถูไปมาเป็นระยะทางสั้นๆ 10 ครั้ง แล้วบิดข้อมือปัดแปรงขึ้นไปทางปลายฟัน 10 ครั้ง ทำเช่นเดียวกันจนครบทุกซี่ฟัน อย่าลืมตั้งแปรงขึ้นในฟันหน้าด้านลิ้น และแปรงด้านบดเคี้ยว เช่นเดียวกับฟันบนค่ะ สุดท้ายควรแปรงลิ้นเบาๆ เพื่อทำความสะอาดและกำจัดคราบจุลินทรีย์บนลิ้นด้วยนะคะ ต่อไปจะเป็นวิธีการใช้ไหมขัดฟันนะคะ การใช้ไหมขัดฟัน เริ่มต้นด้วยการดึงไหมขัดฟันให้ยาวพอประมาณ 1 ไม้บรรทัด หรือประมาณ 12-15 นิ้ว พันไหมไว้กับนิ้วกลางทั้งสองข้าง แล้วใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งในการควบคุมไหม ดันไหมผ่านตัวฟัน โดยระวังอย่าให้กระแทกกับยอดเหงือก เพราะจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ โอบฟันเป็นรูปตัว C ขยับตักคราบจุลินทรีย์ออกจากร่องเหงือก จากนั้นโอบฟันอีกด้านเป็นรูปตัว C เช่นเดียวกัน ตักคราบจุลินทรีย์ออกจากร่องเหงือก ทำเช่นนี้จนครบทุกซี่ฟัน เพื่อการดูแลสุขภาพช่องปากอย่างมีประสิทธิภาพ ควรใช้ไหมขัดฟันอย่างน้อยวันละ 1 ครั้งร่วมกับการแปรงฟัน เพื่อทำความสะอาดคราบจุลินทรีย์บริเวณซอกฟัน ในบริเวณที่แปรงสีฟันไม่สามารถทำความสะอาดได้ค่ะ หลังจากที่ทุกท่านได้ทราบถึงวิธีการแปรงฟันและการใช้ไหมขัดฟันที่ถูกต้องไปแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านได้นำไปใช้เพื่อสุขภาพช่องปากที่ดี และสุขภาพฟันที่แข็งแรงค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกด subscribe หมอจัดฟันไทยที่ด้านล่างนี้นะครับ เพื่อติดตามข่าวสารและความรู้ดีๆ ที่สมาคมทันตแพทย์จัดฟันแห่งประเทศไทยจะนำมาฝากกันเป็นประจำนะครับ